น้อยนะคนชมน้อยอย่างเงี้ยครับท่านอย่าติดแดงถ้ายิ่งติดแดงอีกยอดวิวก็น้อยคนชมก็น้อยอีก ท่านก็ กินไข่ต้มไปก่อนอย่างเงี้ยทำข้อมูลมากขึ้นนะครับมันก็จะช่วยทำให้แต้มต่างๆในช่องประสิทธิภาพเราดีขึ้นเนื่องเนาะหรือทำผิดกฎผิดอะไรต่างๆตอนนี้ก็จะหักแต้มหักอะไรลงมาหรือ ทำแล้วไม่ทำน้อยครับทำน้อยต้องทำเยอะๆบางครั้งนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับก็ทักทายทุกท่านนะครับทักทายนะครับ ก็ใกล้เที่ยงแล้วหาอะไรทานนะครับใช่นะครับหากเราถูกปิดกั้น นะฮะหรือว่าเราถูกเตือนบ่อยๆเนี่ยได้นะครับการไลฟ์สดช่วยเปิดการมองเห็นได้ดีด้วย นะท่านเข้าไปดูได้ว่าเวลาเราไลฟ์สดแต่ละครั้งเนี่ย การเข้าถึงหรือค่า impress จะพุ่งขึ้นมากได้เยอะแต่ไม่เยอะนะแต่เรียนทุกวันก็ มาแนะนำเนาะเราแบ่งปันเทคนิคง่ายๆนะครับแล้วก็ให้ทุกท่านลองไปใช้ดูก็จะสำเร็จเหมือนที่เพราะฉะนั้นก็ต้องพยายามนะครับทำยังไงให้ ช่องประสิทธิภาพเราไม่ติดแดงเป็นเขียวให้ได้ แล้วก็ต้องเน้นตรงช่องการเข้าถึงหรือค่า impression เป็นสิ่งที่ดี นะครับซึ่งผมเห็นในหลายท่านนะครับบอกว่า สร้างรายได้ก็สร้างแล้วผ่านการ อนุมัติเรียบร้อยแต่เหรียญ ไม่ได้ครับ ทำยังไง ซึ่ง การที่เราจะไม่เหรียญเราไม่วิ่ง นะครับแล้วก็การผิดกฎชุมชนในข้ออื่นอีก นะครับที่เวลาเราถูกเตือนเนาะ เช่นการใช้ภาษาใช้คำให้มากขึ้นแล้วก็ลดความเสี่ยงการทำผิดต่างๆนะครับซึ่งการทำผิดจะทำให้เราถูกปิดกั้นเนาะก็จะทำให้ไข่เราไม่แตกสักทีนะครับ AI ไม่นำส่งข้อมูลไปให้กับเพื่อนเราเพราะว่าเราอย่าคิดว่าสิ่งที่เราทำตรงนี้จะไปถึงเพื่อนเราทุกคนแล้วก็ AI นำส่งไปนอกเยอะไม่ใช่ เรื่องหลายสาเหตุที่ทำยังไง ให้คอนเทนต์เราไข่ต้มตลอดไม่วิ่งเลยอย่างเงี้ยครับซึ่งส่วนหนึ่งนะครับที่ผมมีประสบการณ์น่าจะมาจากหลายๆสาเหตุซึ่งท่านต้องพยายามหลีกเลี่ยงนะครับหรือสตอรี่ต่างๆในการเข้าถึงจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่เนาะ แต่ถ้าเราเพิ่มการไลฟ์สดในการเข้าถึงจะเพิ่มขึ้นดีเพราะฉะนั้นเราก็เสริมด้วยการไลฟ์สดเข้าไป นะครับกับบางท่านที่ได้หลักแสนหลักล้านทีเดียวซึ่งจะได้นะบางคนก็ได้มาตั้งเยอะก็ถูกหักลงลดแต้มลงเยอะอย่างเงี้ยเขาอาจจะส่วนหนึ่งมาจากการทำงานไม่ต่อเนื่องทำหน้าที่ลงคลิปอะไรให้ต่อเนื่อง นะครับแล้วท่านจะสำเร็จไวมากอย่างผมนี่โอ้โหผมไต่เต้ามาจากระดับหลักร้อยขึ้นมาหลักพันขึ้นมาหลักหมื่นนะครับไม่โชคดีมันน้อยคนก็เห็นน้อยเพราะฉะนั้น เหรียญเราก็จะเป็นไข่ต้มตลอดอย่างนั้นแหละครับ ทำยังไงดีครับก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงการทำผิดกฎชุมชนให้ได้ สวัสดีครับสวัสดีครับก็ทักทายทุกท่านนะครับทักทายนะครับ ก็ใกล้เที่ยงแล้วหาอะไรทานนะครับ ทำข้อมูลมากขึ้นนะครับมันก็จะช่วยทำให้แต้มต่างๆในช่องประสิทธิภาพเราดีขึ้นนะครับ คือง่ายๆค่าการเข้าถึงนะท่านลองไปดูที่เข้าไปที่ dashboard ของท่านนะโปรไฟล์เขา dashboard ใช่ไหมแล้วลากลงมาด้านล่างจะมีประสิทธิภาพไข่ต้มก็แล้วกันนะครับสักวันต้องแตกเนาะอย่างผมก็ตอนนี้ก็เรียนวิ่งทุกวันนะครับต้องหลีกเลี่ยงตรงนี้ นะครับเราต้องหลีกเลี่ยงทำยังไงที่ เราไม่ถูกปิดกั้น เนาะเราไม่ถูกปิดกั้นเพราะว่า AI จะไม่นำส่งน้อยนะคนชมน้อยอย่างเงี้ยครับท่านอย่าติดแดงถ้ายิ่งติดแดงอีกยอดวิวก็น้อยคนชมก็น้อยอีก ท่านก็ กินไข่ต้มไปก่อนอย่างเงี้ยนั้นก็ต้องพยายามนะครับทำยังไงให้ ช่องประสิทธิภาพเราไม่ติดแดงเป็นเขียวให้ได้ แล้วก็ต้องเน้นตรงช่องการเข้าถึงหรือค่า impression ด้วย แต่ถ้าเวลาเราทำข้อความรูปภาพ เรื่องเนาะหรือทำผิดกฎผิดอะไรต่างๆตอนนี้ก็จะหักแต้มหักอะไรลงมาหรือ ทำแล้วไม่ทำน้อยครับทำน้อยต้องทำเยอะๆบางครั้งนะครับก็จะช่วยเราได้ในการเปิดค่าการมองเห็นได้มากขึ้น นะครับก็จะทำให้ไข่ต้มเราเหรียญวิ่งทุกวันซึ่งผมก็เหรียญวิ่งทุกวันไม่งั้นจะไม่เยอะนะ เขาจะเขียนแต่ละตัวเป็นเกณฑ์ประเมินเบื้องต้นมีการเข้าถึงค่า impression การมีส่วนร่วมเนื้อหา แล้วก็ผู้ติดตามใหม่ใช่ไหมแล้วก็จำนวนรับชมให้มากขึ้นแล้วก็ลดความเสี่ยงการทำผิดต่างๆนะครับซึ่งการทำผิดจะทำให้เราถูกปิดกั้นเนาะก็จะทำให้ไข่เราไม่แตกสักทีนะครับซึ่งไข่ต้มตลอดไม่วิ่งเลยอย่างเงี้ยครับซึ่งส่วนหนึ่งนะครับที่ผมมีประสบการณ์น่าจะมาจากหลายๆสาเหตุซึ่งท่านต้องพยายามหลีกเลี่ยงนะครับได้มีอะไรบ้างเช่นในเรื่องของการใช้เสียงเพลงใช่ไหม ทั้งเพลงที่มีลิขสิทธิ์หรือเพลงกระแสอย่างเงี้ยครับบางครั้งถ้าเราใช้ไป บางเพลงมันไม่ได้รับรองว่าเหรียญก็น่าจะวิ่งเยอะของผมค่าการเข้าถึงมันไม่เยอะนะครับหลักหมื่นเองมันไม่เยอะ นะฉะนั้นเหรียญก็วิ่งนะแต่วิ่งไม่เยอะแต่ถ้าค่าการเข้าถึงเป็นหลักแสน เลี่ยงหลายสาเหตุที่ทำยังไง ให้คอนเทนต์เราทำหน้าที่ลงคลิปอะไรให้ต่อเนื่อง นะครับแล้วท่านจะสำเร็จไวมากอย่างของผมนี่โอ้โหผมไต่เต้ามาจากระดับหลักร้อยขึ้นมาหลักพันขึ้นมาหลักหมื่นนะครับไม่โชคดีเหมือนนะครับน่าสนใจนะครับอันดับแรกก็คือในเรื่องของการทำผิดกฎต่างๆนะครับซึ่งการที่เราผิดกฎต่างๆนะครับก็ทำให้รุนแรงเขาไม่เตือนเรานะครับแต่เขาปิดกั้นอันนี้ครับซึ่งเราต้องรับรู้เองตรงนี้ ที่ผ่านมาผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เรียนรู้มากขึ้น นะครับน่าสนใจนะครับอันดับแรกก็คือในเรื่องของการทำผิดกฎต่างๆนะครับซึ่งการที่เราผิดกฎต่างๆนะครับก็ทำพูดอะไรที่เป็นลักษณะล่อการมีส่วนร่วม อย่างนี้ก็ทำให้เราถูกปิดกั้นถูกเตือนเราก็จะถูกหักแต้ม นะถูกหักแต้มเราปิดกั้นนะครับทำให้ ไข่ต้มตลอดไม่วิ่งเลยอย่างเงี้ยครับซึ่งส่วนหนึ่งนะครับที่ผมมีประสบการณ์น่าจะมาจากหลายๆสาเหตุ ซึ่งท่านต้องพยายามหลีกเลี่ยงนะครับต้องหลีกเลี่ยงตรงนี้ นะครับ เราต้องหลีกเลี่ยงทำยังไงที่ เราไม่ถูกปิดกั้น เนาะเราไม่ถูกปิดกั้นเพราะว่า AI จะไม่นำส่ง นาทีหนึ่งไอ้3 วินาทีกับ1 นาทีเนี่ยครับที่เป็นพื้นฐานเบื้องต้นที่เราควรจะต้องนำทุกตัวให้เขียว และเน้นเรื่องการเข้าถึงทำยังไงให้แต้มมันจะช่วยเราได้ในการเปิดค่าการมองเห็นได้มากขึ้น นะครับ ก็จะทำให้ไข่ต้มเราเหรียญวิ่งทุกวัน ซึ่งผมก็เหรียญวิ่งทุกวันไม่งั้นจะไม่เยอะนะ นาทีหนึ่งไอ้3 วินาทีกับ1 นาทีเนี่ยครับที่เป็นพื้นฐานเบื้องต้นที่เราควรจะต้องนำทุกตัวให้เขียว และเน้นเรื่องการเข้าถึงทำยังไงให้แต้มมันเยอะ สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็ทักทายทุกท่านนะครับ ทักทายนะครับ ก็ใกล้เที่ยงแล้วหาอะไรทานนะครับ ก็เอามาแบ่งปันกันแล้วกัน โดยเฉพาะในช่อง story ครับเขาห้ามมีเสียงเพลงนะ ใครที่ใส่อยู่ก็ไปลบทิ้ง นะครับ ลบออกเขาเปิดการมองเห็นมาก เหรียญเขาวิ่งเยอะเพราะว่าค่าการเข้าถึงเยอะ ซึ่งค่าการเข้าถึงก็คือการที่เขานำส่งข้อมูลของเราเนี่ยไปให้กับคนภายนอกได้เห็นมากเยอะให้ได้ครับ ซึ่งหลายท่านแต้มเยอะอยู่แล้วก็รักษาคุณภาพให้ดีตรงนี้ขยัน AI ไม่นำส่ง ข้อมูลไปให้กับเพื่อนเรา เพราะว่าเราอย่าคิดว่าสิ่งที่เราทำตรงนี้จะไปถึงเพื่อนเราทุกคนแล้วก็ AI นำส่งภายนอกเยอะไม่ใช่ผิดกฎชุมชน หรือไม่ถูกเตือนแล้วแหละครับ ทุกกรณีนะครับ ทุกกรณี เราต้องรู้ว่าสิ่งที่มันผิดกฎชุมชน หรือผิดนโยบายการสร้างเลนบางท่านที่ได้หลักแสนหลักล้านทีเดียว ซึ่งจะได้นะบางคนก็ได้มาตั้งเยอะก็ถูกหักลงลดแต้มลงเยอะอย่างเงี้ยเขาอาจจะส่วนหนึ่งมาจากการทำงานไม่ต่อเราต้องไปสังเกตทุกวันด้วยว่า ช่องการเข้าถึงหรือแต้มไอช่องประสิทธิภาพของเราแต่ละตัวลดลงหรือมันเพิ่มขึ้น หากว่าข้อมูลเราลดลงเราต้องเพิ่มการเอาเปิดการมองเห็นมาก เหรียญเขาวิ่งเยอะเพราะว่าค่าการเข้าถึงเยอะ ซึ่งค่าการเข้าถึงก็คือการที่เขานำส่งข้อมูลของเราเนี่ยไปให้กับคนภายนอกได้เห็นมากเราก็ต้องไปสังเกตทุกวันด้วยว่า ช่องการเข้าถึงหรือแต้มไอช่องประสิทธิภาพของเราแต่ละตัวลดลงหรือมันเพิ่มขึ้น หากว่าข้อมูลเราลดลงเราต้องเพิ่มการให้มากขึ้น แล้วก็ลดความเสี่ยงการทำผิดต่างๆนะครับ ซึ่งการทำผิดจะทำให้เราถูกปิดกั้นเนาะก็จะทำให้ไข่เราไม่แตกสักทีนะครับ ตรงนี้นะซึ่งผมก็ พยายามนะครับทำตัวนี้ทุกวันนี้ผมก็เหรียญก็วิ่งวิ่งนิดหน่อยก็ถือว่าวิ่งเหมือนกันนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับท่านที่เป็นพูดอะไรที่เป็นลักษณะล่อการมีส่วนร่วม อย่างนี้ก็ทำให้เราถูกปิดกั้นถูกเตือนเราก็จะถูกหักแต้ม นะถูกหักแต้มเราปิดกั้นนะครับทำให้ได้นะครับ การไลฟ์สดช่วยเปิดการมองเห็นได้ดีด้วย นะท่านเข้าไปดูได้ว่าเวลาเราไลฟ์สดแต่ละครั้งเนี่ย การเข้าถึงหรือค่า impress จะพุ่งขึ้นมากได้เยอะด้วย แต่ถ้าเวลาเราทำข้อความรูปภาพ AI ไม่นำส่งข้อมูลไปให้กับเพื่อนเรา เพราะว่าเราอย่าคิดว่าสิ่งที่เราทำตรงนี้จะไปถึงเพื่อนเราทุกคนแล้วก็ AI นำส่งไปนอกเยอะไม่ใช่เราต้องไปสังเกตทุกวันด้วยว่า ช่องการเข้าถึงหรือแต้มไอช่องประสิทธิภาพของเราแต่ละตัวลดลงหรือมันเพิ่มขึ้น หากว่าข้อมูลเราลดลงเราต้องเพิ่มการเนื่องเนาะหรือทำผิดกฎผิดอะไรต่างๆ ตอนนี้ก็จะหักแต้มหักอะไรลงมา หรือ ทำแล้วไม่ทำน้อยครับทำน้อยต้องทำเยอะๆบางครั้งนะครับน้อยนะคนชมน้อยอย่างเงี้ยครับท่านอย่าติดแดงถ้ายิ่งติดแดงอีกยอดวิวก็น้อยคนชมก็น้อยอีก ท่านก็ กินไข่ต้มไปก่อนอย่างเงี้ย สวัสดีครับสวัสดีครับก็ทักทายทุกท่านนะครับทักทายนะครับ